บริษัทไทยมอเตอร์โฮมจำกัด ไทยมอเตอร์โฮมคอมพานี Ltd ในปี สองพันสี่สิบ กลายเป็นหนึ่งในผู้นำด้านอุตสาหกรรมมอเตอร์โฮมในประเทศไทยอย่างแท้จริง ด้วยประสบการณ์และนวัตกรรมกว่า ยี่สิบ ปีบริษัทนี้ไม่เพียงแต่ตอบโจทย์ตลาดในประเทศ แต่ยังสามารถขยายการส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศ เช่นมาเลเซีย ลาว สิงคโปร์ และออสเตรเลียด้วยคุณภาพระดับพรีเมียม และการออกแบบที่ทันสมัย โดยยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นไทยผสมผสานกับความสะดวกสบายระดับโลก ไทยมอเตอร์โฮมเริ่มต้นจากกลุ่มวิศวกรและผู้ประกอบการที่หลงใหลในการท่องเที่ยวแบบอิสระ โดยในระยะแรกเน้นผลิตรถบ้านขนาดเล็กที่สามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง ต่อมาเมื่อความต้องการของตลาดเริ่มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง บริษัทได้พัฒนาเทคโนโลยีการออกแบบและการผลิตที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการใช้วัสดุเบาแต่แข็งแรง ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ระบบ เอ ไอ ช่วยในการขับขี่ หรือแม้กระทั่งการควบคุมด้วยเสียงและแอปพลิเคชันสมาร์ทโฟน ในปี สองพันสี่สิบ รถมอเตอร์โฮมรุ่นเรือธงของบริษัทคือ Freedom เอ็กซ์ เก้า ที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราและความเป็นอิสระของนักเดินทางยุคใหม่ Freedom เอ็กซ์ เก้า มาพร้อมห้องครัวขนาดใหญ่เตียงนอนระบบสั่นเพื่อสุขภาพระบบปรับอากาศอัจฉริยะที่สามารถปรับตามอุณหภูมิร่างกายของผู้ใช้ และห้องน้ำที่มีระบบรีไซเคิลน้ำขั้นสูง เพื่อลดการใช้น้ำและรักษาสิ่งแวดล้อม บริษัทไทยมอเตอร์โฮมยังได้ลงทุนในศูนย์วิจัยและพัฒนา อาร์ และ ดี ขนาดใหญ่ในจังหวัดนครราชสีมาเพื่อศึกษานวัตกรรมใหม่ๆทั้งในด้านวัสดุการออกแบบภายในและระบบพลังงานบริษัทได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยไทยหลายแห่ง รวมถึงนักวิจัยจากญี่ปุ่นเยอรมันและเนเธอร์แลนด์เพื่อพัฒนาระบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบในอนาคต อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของบริษัทคือโปรแกรม ไทยมอเตอร์โฮมแฟมิลี่ ที่เปิดโอกาสให้ลูกค้าเก่าร่วมแชร์ประสบการณ์การเดินทาง พร้อมแนะนำการใช้งานอย่างมืออาชีพในคอมมูนิตี้ออนไลน์ ทำให้แบรนด์มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับลูกค้า และยังส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศอย่างยั่งยืน นอกจากการพัฒนาและเทคโนโลยีบริษัทไทยมอเตอร์โฮมยังเน้นความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยมีโครงการ มอเตอร์โฮมสีเขียว ที่ปลูกต้นไม้หนึ่งต้นต่อยอดขายรถหนึ่งคันในพื้นที่ภาคเหนือ ซึ่งโครงการนี้ได้รับการตอบรับอย่างดีจากทั้งลูกค้าและหน่วยงานราชการในพื้นที่ ในช่วงปลายปี สองพันสี่สิบ บริษัทได้เปิดโชว์รูมแห่งใหม่ในจังหวัดเชียงใหม่และภูเก็ต เพื่อรองรับตลาดนักท่องเที่ยวที่ต้องการเช่ารถมอเตอร์โฮมแบบระยะสั้น รวมถึงบริการเสริมเช่นแพ็กเกจทัวร์พร้อมคนขับ บริการวางแผนเส้นทางผ่านแอปพลิเคชัน และบริการดูแลฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บริษัทไทยมอเตอร์โฮมยังเปิดตลาดใหม่ด้วย มอเตอร์โฮมเพื่อธุรกิจ ที่ออกแบบพิเศษให้สามารถใช้เป็นสำนักงานเคลื่อนที่ หรือแม้กระทั่งร้านกาแฟร้านอาหารและคลินิกสุขภาพเคลื่อนที่ด้วยการออกแบบภายในที่สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ตามต้องการ จุดนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนเกมในตลาดรถบ้านที่ไม่ใช่แค่เรื่องท่องเที่ยวอีกต่อไป แต่สามารถเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตการทำงานในยุคดิจิทัลได้ อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้บริษัทไทยมอเตอร์โฮมเป็นที่ชื่นชอบคือบริการหลังการขายที่ครอบคลุมและรวดเร็ว โดยมีศูนย์บริการกระจายอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศ พร้อมทีมช่างเทคนิคที่ผ่านการอบรมและมีประสบการณ์สูง ระบบอะไหล่สำรองถูกจัดการอย่างมีประสิทธิภาพผ่านระบบคลังสินค้าอัตโนมัติ ทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่ารถของตนจะได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด ในอนาคตบริษัทมีแผนเปิดตัวแพลตฟอร์มเช่าซื้อแบบดิจิทัลที่เรียกว่า Motorhome Cloud ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถเช่ารถผ่านแอป ดูสถานะรถตรวจสอบเส้นทางและจองพื้นที่จอดได้แบบเรียลไทม์ ถือเป็นก้าวสำคัญในการเชื่อมต่อเทคโนโลยีเข้ากับไลฟ์สไตล์ของนักเดินทาง นอกจากนี้บริษัทยังไม่หยุดแค่ในประเทศไทย แต่มีแผนจะเปิดโรงงานประกอบในเวียดนามและอินโดนีเซีย เพื่อลดต้นทุนการขนส่งและตอบสนองความต้องการที่เพิ่มขึ้นในภูมิภาคอาเซียน อีกทั้งยังมีเป้าหมายที่จะเข้าตลาดยุโรปในปี สองพันสี่สิบห้า